ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวไม้เกาะหลักในโรงเรือนของผมเองนะครับ มา ต้นแรกนะครับ มาดูกันเลย ฝนก็ตกแล้วตอนนี้นะครับ ก็ ต้นแรกนะครับจะเป็น ฟิโลเดนดรอนนะครับ ใบเลื่อยด่างนะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับจะเป็นพลูปีกนกนะครับ ด่างขาวนะ แต่ตัวนี้ผมซื้อมา นานแล้วเหมือนกัน มัน มันก็ทิ้งใบบ้างเป็นไม้ปราบเซียนนะครับ ตัวนี้ มา ตัวนี้เริ่มกันเลยนะครับ มาขอถ่ายรูปกับต้นนี้หน่อยนะครับ ใบบุญนะครับ คือใหญ่มากนะครับ ต้นนี้นะครับ ไม้เกาะหลักใบบุญนะครับ เป็นซิงโกเนียมนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ถัดมานะครับเป็น มอนสเตอร่าจินนี่นะครับ มอนสเตอร่าจินนี่ผมก็ได้ตัดขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับ ต้นนี้ ถัดมาก็จะเป็น ฟิโลเดนดรอน Paint Lady นะครับ ก็ สวยนะ เป็นความด่างธรรมชาติของ Paint Lady นะครับ มันก็จะ ออกประกายประกายอย่างนี้นะครับ มา ต่อกันด้วยที่พาไลโซนะครับ ต้นนี้นะผมเลี้ยงมาตั้งแต่ใบเดียวนะครับ นี่ตอนนี้คือ สูงมากแล้วนะทุกคน เราสวยมากด้วยนะครับ แต่ใบไม่ใหญ่เหมือนที่เขาเลี้ยงกันสักที ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับจะเป็น ฟิโลเดนดรอน White Knight นะครับ นี่ก็จะมีลายด่างที่เป็นสีออกเลือดหมูนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Philodendron Pink Princess นะครับ นี่สวยมากใบ เป็นไงทุกคนดูลาย ลายลงก้านนะครับ ต้นนี้นะ มันก็จะเป็นแบบ สเก็ตสเก็ตนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เหมือน จุดจุดกาแล็กซี่อะครับ แล้วก็มี สีเขียวปนชมพูทับไปด้วยนะทุกคน อืม ถือว่าสวยมากนะ ต้นนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Philodendron White Wizard นะครับ นี่สวยมากเลยนะ นี่เห็นไหมครับ การที่ไม่ตัดไม้นะครับ เดี๋ยวตาด่างเขาก็จะไล่ขึ้นมาเองนะทุกคน เราก็ไม่ต้อง ไปตกใจอะไรนะครับ นี่ ด่างสวยมากนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นอีพีนะครับ อีพี ด่างขาวนะครับ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่แบบต้นเล็กมากอะจนแบบ ตอนนี้คือ โอ้โห โตแล้วก็ใบใหญ่มาก นี่ด่างสวยด้วย อันนี้มดแดงมาทำรังนะครับ อืมของแพงๆมดแดงชอบทำนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร ผมก็ปล่อยไปนะ เผื่ออาจจะกำจัด พวกลายแดงอะไรได้นะ อืมเขาก็จะมาช่วยกิน พวกศัตรูพืชนะครับ อืม ถัดมานะครับก็จะเป็นไทยสไลด์นะทุกคน ต้นนี้สวยมากนะครับ ไม่เคยหลุดเลยนะ ด่างคือด่างดีทุกใบนะครับ ด่างไม่หลุดเลยนะ ดูอ่ะ เป็นไง ออกมาก็จะ อันนี้ใบใหม่นะครับ ออกมาก็จะสีจะสวยมากนะครับ อืม ก็ให้ดูมุมสูงนะครับ นี่ สวยนะทุกคน อ่ะ ถัดมานะครับ เป็น ก้ามกุ้งเขียวนะครับ อืม โตไวเหมือนกันนะ ตอนแรกแอบโตช้า ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร นี่ ก้ามกุ้งเขียวนะครับ อืม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นภูด่างยักษ์นะครับ เป็นไง ทุกคนผมคิดว่านะ ภูด่างยักษ์อ่ะ มันราคาถูกมากเลยใช่ไหม แต่ว่าความสวยมันอ่ะ คือสวยนะครับ คือ ถ้าใครแบบ เล่นต้นไม้เนี่ย เขาไม่เกี่ยงครับว่าราคาถูกหรือราคาแพงนะ ก็ ถ้าชอบก็ โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลายเหมือน มอนสเตอร่าออเรียเลยนะ <laughs> ทุกคน เออ ก็ สวยนะครับ ภูด่างยักษ์นะ มา ถัดมาต้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Philodendron White Princess นะครับ อ่า เป็นไง สวยนะครับทุกคน สวยมากนะ อืม ด่างดีทุกใบนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับ มีหน่อแทงออกมานะ อ่า แล้วผมก็ได้แยกไปแล้วนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวทุกคนสงสัยว่า ไอเสาแบบนี้นะครับ เสาเป็น เสามะพร้าวนะครับ ที่ต่อขึ้นมาจากเสาหลักที่ สำเร็จรูปนะ ว่าผมทำยังไงนะครับ ก็ ใช้วิธีง่ายๆเลยครับ ก็คือเอาเป็นตะแกรงพลาสติกอะครับ มา ทำเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าวลงไป แล้วก็เอาหนวดกุ้งนะครับ นี่ จะเป็นหนวดกุ้งนะครับ รัดไปล็อกไปนะครับ อืม ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทุกคน นี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เกาะหลักนะครับ ในโรงเรือนของผมนะ อ่า อ่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะ ก็มีไม้ตัวไหนโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับ เอาไว้เกาะหลักที่บ้านนะ ทุกคน มันก็สวยทุกต้นนะ ในโรงเรือนผมอะ โรงเรือนผมก็เลี้ยงไม้สวยแบบนี้นะครับ ไม้เกาะหลัก ไม้วางตั้งโต๊ะ ไม้ฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค โห ต้องบอกก่อนเลยว่า อี พี นี้นะ เหนื่อยมากนะครับ กว่าจะได้มาเป็น อี พี นี้ขึ้นมาก็คือฝนมันตกนะครับ แล้วก็รอ จนฝนหยุดนะ จน ต้องรีบมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เพราะว่ากลัวมันจะตกมาอีกนะทุกคน เออ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ถ้าใครชอบ ใครถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และ อี พี อื่นๆนะครับ จะพามาชมไม้ตัวไหนก็ ฝากช่อง TAA WORACHIT ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ TAA WORACHIT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย